สวัสดีครับ ผมวิพงศ์สวัสดิ์นะครับเป็นเจ้าของไร่สุขสวัสดิ์นะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมวิธีการขยายพันธุ์ไผ่ ในแบบฉบับของไร่สุขสวัสดิ์นะครับ ก็ วันนี้พาเพื่อนมาดูวันนี้เป็น เหง้าของไผ่เลี้ยงสีทองทวายนะครับที่หรือเรียกกันว่าไผ่สามฤดูหรือเรียกว่าไผ่เซดิ้งนะครับตัวนี้เราขุดมาแล้วก็ฝังไว้นะครับเพื่อที่จะรอการชำลงถุงนะเนื่องจากว่า เราต้องรอคนมาชำด้วยคราวนี้เราก็เลยต้อง เอาเหง้าเนี่ยมาฝังไว้ก่อน เพื่อรอการชำลงถุงนะครับตัวนี้เราชำได้ประมาณ7วันแล้วนะครับชำฝังลงถุงไว้7ฝังลงดินไว้7วันนะฮะอันนี้จะเห็นว่า เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ7วันก็จะมี รากฝอยเริ่มมาหาอาหารนะฮะแล้วก็จะเริ่ม สร้างตา เริ่มสร้าง ตาเริ่มสร้าง แหนงเริ่มสร้างยอดนะครับเข้ามาซูมดูฮะเนี่ยยอดของมันเนี่ยยอดของมันเนี่ยเริ่มสร้างยอดเริ่มสร้างแหนงนะฮะนี่เป็นรากของไผ่นะครับ ก็ตัวนี้เป็นเหง้าไผ่เลี้ยงสีทองทวาย นะครับ ทางนี้ครับ อันนี้เป็นเหง้าของไผ่บงหวาน นะฮะเหง้าของไผ่บงหวานนะครับไผ่บงหวานนะฮะก็ เริ่ม ออกมาเป็นรากนะฮะรากออกมานะครับแล้วก็แตกกิ่งก้านสาอันนี้ชำไว้ ฝังไว้นานนะครับฝังไว้ประมาณสัก เดือนกว่านะครับตอนนี้ก็กำลังจะทยอยลงถุงนะฮะ ลงถุง ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นเหง้าของ ไผ่เลี้ยงนะฮะของไผ่บงหวานนะฮะ ไผ่บงหวานเนี่ย ก็ กินสดได้นะฮะ หน่อขาวอวบนะฮะ กินสดได้รสชาติหวานนะครับอันนี้คือเป็นเหง้าของไผ่บงหวานที่รอการชำลงถุงนะครับ ครับมาดู การชำ เหง้าไผ่ลงถุงนะครับ อันนี้เป็นเหง้าไผ่เลี้ยงสีทองทบายนะครับก็ รากมันเยอะนะครับรากมันเยอะคราวนี้เราต้องมีการสับรากเพื่อให้รากที่มันยาวๆนะ ให้มันสั้นให้มันเล็กลงเพื่อยัดลงถุงนะครับ ก็ เราก็ จะให้ชาวบ้านแถวนี้มาช่วยนะครับ แล้วก็มีนักศึกษามาช่วยนะครับ ในหาได้ระหว่างเรียนนะครับอันนี้ก็เป็นนักศึกษาครับปริญญาโทนะครับ เอกคณิตศาสตร์นะครับก็ชอบในการ เรียนโทด้านคณิตศาสตร์ก็ชอบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ชอบทำการเกษตร
ชอบ นึกฝันตัวเลขนะครับนึกฝันตัวเลข <laughs> วันที่1ถึงวันที่16ก็นึกฝันตัวเลขนะครับ <laughs> อันนี้ยายหลอดวันนี้ได้กี่เง่ายายหลอดครับได้กี่เง่าวันนี้ได้ทำได้กี่ถุงครับยายหลอด
วันนี้ทำได้เป็นร้อยแล้วค่ะ
เป็นร้อยนะครับเป็นร้อยนะครับอันนี้คือเราต้องขุดแต่งดีๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ โดนตาถ้าตามันแตกเนี่ยมันก็จะไม่งอกนะครับการชำไผ่ทุกสายพันธุ์นะครับ ก็ถ้าเราชำทั้งหมด100เง่าเนี่ยจะมีต้นที่ได้เนี่ยประมาณ80 ถึง 90 ต้นอีก10 ต้นก็คือจะต้องจะมีตายนะครับจะมีตายนะครับก็เดี๋ยวมาดูครับ เราก็จะเอาเง่าที่ตัดแต่งเสร็จแล้วนะครับยัดลงถุงนะฮะแล้วก็ใส่ดินนะครับดินก็จะมีดิน3ส่วนนะครับ ดิน4ส่วนนะครับแกลบ2ส่วนแล้วก็มูลสัตว์1ส่วนนะฮะ ก็ผสมคลุกเคล้ากันนะฮะแล้วก็จะเอายัดเข้าไป แล้วก็จะใช้ ไม้ตำนะฮะใช้ไม้ตำเพื่อที่จะให้ ดินมันแน่นนะฮะดินมันแน่นนะครับ อันนี้ชื่อน้องอะไรครับ น้องฟักน้องฟักนะครับน้องฟักนะครับอยู่ชั้นไหนครับ
ม.3
ม.3 นะครับม.3 วันนี้ได้กี่ถุงนะครับ
พูดเสียงดังหน่อยผู้หญิง40
40ถุงแล้วครับ40ถุงนะครับ อันนี้นะครับจะเห็นว่าเนี่ยที่น้องฟักทำเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าทำโอเคเนี่ยเวลาดึงขึ้นเนี่ยมันจะไม่หลุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำไม่โอเคดึงขึ้นมันจะหลุดนะครับ มันจะหลุดนะครับ อันนี้ครับ อันนี้คือเง่าไผ่เลี้ยงสีทองทวายนะฮะหรือไผ่สามฤดูหรือไผ่สดิ้ง นะครับที่เราชำไว้นะครับให้กับลูกค้าที่สั่งจองมานะครับก็เดี๋ยวมาดูอันนี้ครับอันนี้จะเป็นไผ่ตรงลืมแล้งนะฮะหรือไผ่กินซุ่ง นะครับไผ่กินซุ่งที่ชำไว้นะฮะอันนี้เป็นไผ่ลวกหวาน นะครับไผ่ลวกหวาน ไผ่ลวกหวานที่ชำไว้นะไผ่ลวกหวานนี่คือไผ่ที่ กลายพันธุ์มาจากไผ่ลวกนะฮะแล้วมัน หวาน รสชาติหวานแล้วก็อร่อยนะครับหน่อสีขาวอวบนะฮะเดี๋ยวมาดูหน่อไผ่นะครับมาดูหน่อไผ่ที่เราเก็บเช้านี้นะฮะหน่อไผ่ที่เก็บเช้านี้นะครับ ตัวนี้เป็นไผ่บงหวานนะครับที่ชำด้วยเหง้านะฮะก็อายุการชำก็ 40 วันนะครับ 40 วันนะครับ เป็นไผ่บงหวานนะครับที่พร้อมที่จะเอาไปเพาะปลูกนะครับ มาครับมาดูหน่อไผ่เช้านี้นะครับหน่อไผ่เช้านี้ อันนี้เป็นหน่อไผ่ลวกหวานนะครับ หน่อไผ่ลวกหวาน สี ขาวสวยนะครับอวบกินสดได้นะครับนี่คือหน่อไผ่ลวกหวานนะครับ ไผ่ลวกหวาน บางหน่อก็จะมี สีสัน สวยงามสีชมพูขาวนะครับตัวนี้ก็ กินสดได้เลยเป็นหน่อไม้ยุค 4.0 นะครับก็คือว่าง่ายต่อการบริโภคไม่ต้องเอาไปต้มความขมออกเพราะว่ามันไม่ขม นะฮะตัวนี้ก็เป็นไผ่บงหวานนะฮะไผ่บงหวาน นะไผ่บงหวานนะซูมเข้ามาใกล้ๆไผ่บงหวานนะฮะ ไผ่บงหวานก็เป็นเช่นเดียวกันกับไผ่ลวกหวานครับก็คือเป็นหน่อไม้ยุค 4.0 นะครับก็คือว่าง่ายต่อการบริโภคไม่ต้อง เอาไปต้มเอาความขมออกเพราะว่ามันไม่ขมกินสดได้เลยรสชาติหวานนะครับ ก็ไผ่ลวกหวานเนี่ยไผ่บงหวานเนี่ยคนรู้จักประมาณ 60% นะฮะแต่ว่าไผ่บงหวานเนี่ยไผ่ลวกหวานเนี่ยเป็นไผ่ที่ เป็นไผ่ตัวใหม่นะฮะซึ่งกลายพันธุ์มาจากไผ่ลวกขมนะฮะแล้วมันหวานนะครับ ก็เพื่อนๆที่สนใจอยากจะปลูกไผ่นะฮะ ก็แวะมาที่สวนเราอันนี้เป็นผักหวานป่านะฮะผักหวานป่า ซูมไปใกล้ครับ ผักหวานป่าเช้านี้นะครับของไร่เรานะครับก็เพื่อนๆนะครับที่ สนใจนะฮะอยากจะปลูกไผ่ปลูกผักหวานป่าก็ผ่านมาจังหวัดหนองบัวลำพูก็มาแวะที่ สวนเราได้นะครับ ตรงนี้ครับ อันนี้ก็เป็นโซนมันเบอรี่นะครับมันเบอรี่โซนนี้ก็จะเก็บเดือนพฤษภาคมนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะฮะอยากจะปลูกไผ่ปลูก ผักหวานป่าปลูก มันเบอรี่ผ่านมาจังหวัดหนองบัวลำพูก็แวะชมแปลงจริงนะฮะแวะชิมพิสูจน์ว่าหน่อไม้เนี่ย มันกินสดได้จริงหรือเปล่าก็ผ่านมาจังหวัดหนองบัวลำพูก็มาแวะที่สวนเราได้นะครับใครที่ สนใจอยากจะมาก็ ถ้าจะมาล่วงหน้าก็ให้โทรมาล่วงหน้านะครับแจ้งมาวัน2วันนะฮะจะได้เจอกันนะครับที่เบอร์ 089-920-7815 นะครับ ซ้ำอีกครั้งนะครับ 089-920-7815 ครับสวัสดีครับ